สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกๆท่านเด้อ รอบที่สองเบิ่งเด้อนี่ ครับ บ่ให้เขาเอาหลายตัวดอก วันที่เท่าใดจังระบุเอาทีหลัง เขามานอนเล่นถ่าอยู่นี่ เขาสิเอาบ่มื้อนี้ เอาลูก เอา อันนี้เอา เร็ว ลุก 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 มื้อนี้คือบ่หาว เป็นหยังนี่ บ่สบายบ่ <laughs> มานอนคอไก่เลยจังได๋ เอ้ย เบิ่งเด้อ เห็นบ่นี่ อ่ะ เห็นบ่นี่ เห็นงานบ่นี่ฮะ สิได้ค่าปลาทูนำเพิ่นนี่ลูก อ่ะ คันแม่นๆ เอาอีกมึงดู ได้ตัวเก่าบ่ ตัดดู บ่เอาหลาย เอาสองคู่กับสามตัว เอาสามคู่แล้ว เร็วๆ เป็นสามคู่ลูก เร็วๆ ลูกเบิ่ง ลูกเบิ่ง นี่แม่นหยัง นี่แม่นหยังนี่ เอาโชคเอาลาภให้เอฟซีลูก เร็ว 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 โชคลาภ เอฟซีเพิ่นสิได้โชคได้ลาภเด้ วันที่สิฮอดนี่ 16 สิฮอดนี่ เร็ว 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 เอาไหมลูก เอาไหม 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 ลุกขึ้นเบิ่งเด้อ เออ <laughs> เอาเป็นหยังคือเป็นเล็กน้อยๆ เมเมลาลาจังซี่ เอา มาเร็ว มาเร็ว นั่นล่ะ ลุกแล้วก็มาเอาเหยียดข้าน <laughs> เอาก็เป็นจังซั่น จังซั่นวะ เดี๋ยวไปหาซุมหนึ่งมาก่อน นี่ไหม สิมาเข้าตักอีหยัง นี่แม่สิเอาให้จับเลขให้เพิ่นนี่แม่ นี่แม่ เบิ่งเลขกันเนี่ย ขับเลขกัน เอาทำงานกันเร็วๆ เรียกขับปลาทูนำเอฟซีก่อนลูก เร็วเร็วเร็ว เอา เอา อย่าจ้องซื่อๆ เอาเข้ามาเลย อ่ะ เอาเลย เข้ามา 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 โผล่หัวเข้ามาเบิ่ง เข้ามาเบิ่ง อันนี้เร็ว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  อ่ะ ตัวนี้เสียก่อนมา อ่ะ เอา อย่าขาน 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 เอาเร็ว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  เอา เอา ตัวได้เก่ง ตัวได้เก่งว่ะ ได้เก่งเนาะ เขายำลงไปหลัง อย่าไป เอา ไปแล้ว อยากหยอกกัน เอาไอ้นี่ เอา บ่ทันฮอด เอาไหม เอาไหม เร็ว เอาเร็วเร็วเร็ว อย่าถอยหนี บนกอง มองบนกอง มันเกินมา จับแล้วพี่น้อง จับแล้ว จับแล้ว เอา เอาลูก เอา เอาเลยเลยเลย เอาสามคู่ลูก เอาสามคู่ บ่ไปเบิ่งตัวอื่น เอา เอานี่ เอา นั่น เล่นละ มันเล่นละ เลขแล่นละ เลขแล่นละ เลขหมุนละ อ่ะ เลขหมุนละเว้ย ครับ ครับ เร็วๆ เอาเลย อย่าไปเลี้ยวเบิ่งตัวอื่น นั่นเข้ามาแล้ว มา มา กินข้าวอิ่มแล้วก็มาเร็วๆ มาเอารางวัลให้ เอารางวัลให้เพิ่นกันนี่ เข้ามา เข้ามา บุญเกินมาเร็วๆๆ บุญเกินมาเร็วๆ เอาไปละ เอาบุญเกินของบุญเกิน อ่ะ เอานี่ อ่ะ บุญเกินเขาไปกินข้าว เอา ตัวใดมาก็ตัวนั้นละ เอาวะ อันนี้ เข้ามาเร็วๆ นี่ เอา ให้เพิ่นเห็นลูก ให้เพิ่นเห็น เอาเร็วๆ เอา เอา นี่ เข้ามาลูก เข้ามา เออ เอา คาบ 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 เอา นี่ของบุญเกิน เอา เอาเลย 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 เอา เก่ง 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 คาบออกไป เอาไปเพิ่นเห็นลูก เร็ว นี่ไปกวดขนใช่ไหม อ่ะ นั่น กวดขนแล้วมาเอา มาเอา นั่น มาแล้ว มาแล้วเอ้ย สามพลังรวมกันเร็วๆ สองพลังเร็ว ถ้าไปกินข้าวอยู่ หลายนาทีแล้วเด้นี่ เร็วๆๆ หลายนาทีแล้วลูก เบิ่ง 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 เอา เอาลูก เอา อย่าไป อย่าไป สิไปขึ้นนอนลูก จั่งใดมันเป็นแมวขี้คร้านตัว ขึ้นนอนบ่ทำงานซะเกิน มันเป็นแมวขี้คร้านลูก อ่ะ ทำงานก่อนลูก อ่ะ นี่ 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว ครับ กลับเลย เอาเลย เอาสามคู่หนึ่งแม่ บ่หลายไหม เอาให้เพิ่นเบิ่งสามคู่หนึ่ง เพิ่นถาเบิ่งเร็วๆ เร็ว ตาก็อยากเบิ่งข่าว เบิ่งข่าวเขาขานักเรียน เอา เอาเข้ามา เออ แล้ว แล้วหนึ่งตัวแล้วเว้ย เอาอีก เอาอีกลูก เอาอีก เอาอีก เอาสามคู่ลูก เอาสามคู่ อย่าหนี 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 ห้ามหนี คันบ่ได้สามคู่ซะเกิน บ่หนีได้ บ่หนีได้ ให้กินปลาแล้ว กินข้าวกับหมกปลาอย่างดี อย่าถอย อย่าถอย เอาอีกลูกนี่ เอาลูก เอา เอานี่ นี่ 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 เร็ว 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 อ่ะ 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 เห็นแล้วก็มับ มับ เอาเหยียบ เหยียบ คาบเลย คาบเลย คาบก่อน นั่น เอาเลย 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 เอาออกมา เออ เคลียร์ออกมาแล้ว เออ นี่ตัวที่สอง เดี๋ยวลูก เดี๋ยว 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 ตัวที่สองแล้ว อย่าไป ไปบ่ได้ ไปบ่ได้ ต้องให้เขาเจ้าเบิ่งหมดซะเกิน ให้เขาเจ้าเบิ่งเลขก่อน อย่าฟ้าวไป ไปบ่ได้ ไปบ่ได้ อยู่กับตาไปก่อน เบิ่งเลขก่อนลูก เบิ่งเลขก่อน อ้าว ตัวเลข 5 เด้อพี่น้องเด้อ ตัวแรกเด้อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นชัดๆ เลย 5 5 นี่ 5 5 ตัวแรกได้แล้ว 5 เดี๋ยว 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 หาหนึ่งตัว เอาไปว่าท่านไป เดี๋ยวจะเอามาทำใหม่ นั่งลงนั่งลง เออ หาแล้ว หาแล้วเด้อ FC เด้อหาแล้วคู่แล้ว หาแล้วอันนี้สี่อันนี้ไหวเคยต่อกันเนาะหากับสี่ ไอหาน้องสี่ เขียนลงสักก่อนเขียนบัญชีก็ได้ให้แม่จับไปเต็มก่อน ตัวแรกห้า แล้วก็สี่ มาตอนนี้มาเขามาบัดนี้เขามาดำๆนี่มืดมืดๆนี่มา เขาเอาไปแล้วคู่หนึ่งแล้วเอาตัวละคู่ลูกอ่ะ เอาเร็วๆอย่าเสย อย่าเสยลูกอย่าเสยอ่ะอย่าเสยอย่าเสยเอาให้เพิ่นกัน เร็วๆเร็วๆดำๆนี่เร็วๆมันเล่นเพิ่นเล่นกับหลวงตากันเล่นดีแท้นี่ล่ะ บัดให้จับเลขบัดจับนี่จังไดนี่ฮะ เขาจับไปแล้วเอาเออนั่นเก่งเลยเว้ยเอาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเลย อย่าขาบแซ่ไปแม่ล่ะ อย่าเฮ็ดแบบขี้คร้านปานนั้นเอาขึ้นมา ขึ้นมาแล้วขึ้นมาเร็วๆๆอย่าเฮ็ดขี้คร้านปานนั้นได้ล่ะ เออขับไปอยี่นี่ <laughs> เจ้าลอยนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเออเอาอีกเอาอีกเอาอีกเร็ว ได้ตัวหนึ่งละเอา สามตัวให้ได้สามคู่ ได้ไปได้ไปเออได้แล้วได้แล้วได้แล้วเออได้แล้วเออได้แล้วได้แล้วเขาขับได้สองแล้วเด้อ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวตัวที่สองได้เกตเด้อนี่เด้อคู่ที่สองเป็นเกต เป็นเกตแล้วเป็นเกตแล้ว กำลังมาแล้ว สิทำงานสำเร็จว่าสามตัว สามตัวนี่จะให้ร่วมกันพลัง สามร่วมพลัง เป็นสามเด้อพี่น้องเด้อเป็นเจ็ดกับสาม สามตัวให้ร่วมพลังแล้วเด้ ใจเย็นๆเด้อ FC เด้อ เขากำลังจัดงานเขาอยู่ เอาลูกอ่ะ คู่ที่สองเป็น เจ็ดเป็นสาม เจ็ดแล้วก็สาม บาดนี้คือสามตัวเลยเด้ บาดนี้เด้อ เอาสามตัวเด็ดๆ เลยบาดนี้ รอบที่สองแล้วเด้ เอาลูก เอาสามหาง เอาสามหาง เร็วๆๆ บาดนี้เร็วๆๆ ลุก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  ตัวใดก็ได้ เอาแล้วจังไปทำงานแล้วจังไปเด้อลูก อ่ะ เร็วๆๆ ไปแล้ว เอาลง เอาเร็วๆๆ เอาก่อน เอานี่ เอาก่อน เอาก่อนจังไป อย่าเลี้ยวหาทางไปแม่ห้วย เลี้ยวหาทางไปจังได๋ อ่ะ เอาเร็วๆๆ เร็วๆ เวลาไปหลายแล้ว อ่ะ หน้าที่ เดี๋ยวผู้ละหน้าที่ที่แบ่งกันสิมา มา อันนี้กินข้าวอิ่มแล้วก็มา หันหน้ามา หันหน้ามาไปกินข้าวบางหนึ่งหัน นี่เขาไปกินข้าวเขาหันมาแล้ว ลูก เร็วๆๆๆๆ อย่าเบิ่ง อย่าเบิ่ง เข้ามา เข้ามา อย่าไป ข้าจะทำความสะอาดโตอยู่แล้ว เอาเบิ่ง ตัวใดสิเอาก่อน เอา มา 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 เข้ามาเร็วๆ เร็วๆ นั่น เอาก่อน เอาก่อน เอาก่อนมันเลย อย่าไปเลียกันยังไงล่ะ อ้ายกับเอื้อยกับน้อง เอาเร็วๆ เร็วๆ นี่ นี่ ยังสาม ยังสามเลข ตัวใดสิเอาก่อน เอา เอาเร็วๆ เร็วๆ เอาเลย เลย จัดเลย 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 เร็วๆ เอามา เอามา อีกสามตัวลูก อีกสามตัว ครับ ครับ เออ ได้แล้ว ได้แล้ว หนึ่งละ หนึ่งละ หนึ่ง เอาอีกลูก เอาอีก เอาอีก อีกเท่านี้ละ เอา สอง สอง เออ เอาละ เก่ง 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 สอง เอาอีก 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 เอา เอา เอาเร็วๆ เร็วๆ เอาอีกตัวหนึ่ง สาม เอาได้สามแล้ว จบแล้ว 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 พอแล้ว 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 หยุด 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 คันยามให้หยุดก็คือหยุด เอาสามคู่เท่านั้น สามคู่เท่านั้นเด้อ สิจัดแล้ว จัดให้เอฟซีเพิ่นเบิ่ง ตัวแรก ประเดิมแรกเลย ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์ ศูนย์แล้ว ตัวแรกศูนย์ เอาเท่านี้แล้วบ่เอาหลาย รอบแรกก็ขับไปแล้ว สี่คู่ห้าคู่ไปแล้ว ตัวที่สองเป็นสี่ สี่มาแล้ว ศูนย์กับสี่ เอาสามตัวเด็ดๆ เลย 04 047 เด้อพี่น้องเด้อ 047 ให้จำไว้เด้อ สามตัวเด็ดๆ แล้ว เด็ดๆ เด็ดๆ สามตัว สามตัว จับให้แล้ว จัดให้แล้ว สามตัว 047 ตัวแรกศูนย์ จัดให้สามตัวเท่านั้น แล้วก็สี่ แล้วก็ 7 บาดนี้ก็สิลงของวันที่ซั่นตั๊ว ลงนั่นให้เขาก่อน ลงชื่อเสียงเรียงนามให้เขาก่อนบาดนี้ แมวจับหวย จับแล้วเขาก็อยู่ทางหน้านี่ละ เล่นกันอยู่บาดนี้ เลขหวย แมวจับหวย 16 ตุลาคม 65 เขาจับมาแล้วเด้อ พี่น้องเห็นอยู่เนาะ เห็นกับตาอยู่ เห็นจะๆ แล้ว เขาสิบ่ทันลงวันที่ ย่านเขาจับบ่หมด ย่านเขาปล่อยถิ่ม บาดนี้เลขวิ่งสิเอาให้ไปใต้นี่เด้อ เลขวิ่งก็เป็นตัวเขาจับมานั่นละ วิ่ง จัดหนักๆ เลย งามแท้เลข 4 7 ครับ บ่แม่นตรงกันอยู่บ่ วิ่ง บ่แม่นตรงกันกับรอบแรกอยู่บ่เลข เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งดอก เขาเล่นกันอยู่เดี๋ยวนี้ เขาเล่นกันอยู่ เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งรอบแรกมันตัวใด จะได้เห็นเนาะ เอฟซีเนาะ เดี๋ยวเขาคาบได้ตัวใดเนาะ มายืนยันกันนะ อันนี้ของรอบสอง ที่ได้จัดให้ถืก รอบแรกไปใส่นี่เขาจับมานี่เด้ แม่นคักปานหยังพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ รอบแรกของเขา 847 847 รอบแรก สั้นเข้ามาเหลือ 047 บาดนี้เนี่ย นี่รอบสองของเขา ให้เขาจับสองรอบ ยืนยัน ยืนยัน โอ้ ดีใจ ดีใจเนาะ เขาจับได้ตัวเก่า เขาแม่นแท้เด้ แม่นตัวเก่า น่าลุ้น น่าลุ้น 47 นี่น่าจัดหนักแล้วเด้อ เอฟซีเนาะ 47 นี่น่าจัดหนักแล้ว สามตัว 047 กับ 847 เป็นตัว เกือบเป็นตัวเดียวกัน หลักร้อย นี่ละบาดนี้ได้แล้วเด้อ ได้แล้วเด้อ เอฟซีเด้อ แม่นๆ คักๆ บาดนี้ แมวจัดให้แล้ว นี่เขาก็ยังหยอกกันอยู่นี่ ครับ แล้วหยอกกันเสยอยู่นี่ เอาเบิ่ง เขามาเบิ่งเด้อ เขามาเบิ่งหลายๆ เอฟซีเด้อ บาดนี้แมวจัดให้แล้ว นี่ก็เลขวิ่งก็ 47 ก็รูดเอาเลยเด้อ บาดนี้ก็สองตัวก็สิให้อีกคู่หนึ่งนี่คือ เอาลงมานี่ ตัวของเขาคาบบางหนึ่งหั่นละ เอาตัวแดงจึ่งขึ่งใส่เลยบาดนี้ นี่ 47 นี่คือตัวของเขาจัดสุดท้าย เอาให้เป็นตัวเก่งพร้อมเด้อนี่เด้อ ได้สามคู่ เอารวมเลย 47 สามตัวกะจัดเลย จัดให้หนักเลยบาดนี้ เขาตัวเก่า สองตัวท้ายเขาตัวเก่าเด้อ เอฟซีเด้อ จัดให้ดีๆ คันปู่เก่งตัวหนึ่งกับตัวนี้ละ ตัวนี้ตัวรองเลยนี่ ตัวนี้ตัวกัน โอ้ เก่ง เก่ง แมวน้อยนี่เก่ง รู้จักว่าเก่งแล้วจับได้ตัวเก่า ปานนัดไว้เนาะ เบิ่งเด้อ เอฟซีเด้อ บาดนี้เด้อ ไผเข้ามาเบิ่งมานั่นก็มา กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้หลายๆ เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือกำลังใจ ที่ปู่ขุนได้รับจากพี่น้องเอฟซีทุกคู่ทุกคน 16 พารวย พารวย โอ้ย ยอยักษ์เอามาได้จังได อ่ะ ผิดตัวนี้ อ่ะ เขียนใหม่ ผิดก็บ่เป็นหยัง พารวย พารวย chanel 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 ปู่ขุน อย่าตำขากล้องนั่น นั่น จังแม่นหยังเหียลงเข้าไป บุกลุกไปเล็กแมวก็ได้ เบอร์โทร ผู้ใดเปิดเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ 063 091 7758 เข้ามาเบิ่ง เข้ามาเบิ่ง เอามากดไลค์กดแชร์ มากดติดตามเด้อ เอฟซีเด้อ นี่แมวจับรอบที่สองเด้อนี่ เขียนไว้ก่อน รอบสอง แมวจับรอบสอง เขียนไว้หัวนี่ก็ได้ดอก รอบสอง เอา เห็นเนาะ แมวจับรอบสองตัวน้อยๆอยู่ เอาสองรอบสลับ บ่เอาสามดอก เป็นเลขตัวเดียวกันแล้ว เอา เข้ามาเบิ่งเด้อ เข้ามาเห็น เอฟซีเอ้ย ยืนยันได้แล้ว รอบแรกคือ 847 รอบสอง 047 ในตัวเดียวเป๊ะเลย เลขสามตัว ผิดแต่บ่เป็นแปด สองตัวท้ายเลย 47 เลย อัดจัดให้หนักเลยเด้อ เอฟซีเด้อ เอาเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หลายๆ นี่คือเป็นของแมว บ่แน่เด้พี่น้องเอ้ย ครับ ได้เลขตัวเก่า เลขตัวเดียวกัน ระวังเลขสามตัว ตัวหน้าเท่านั้นที่ขยับไป ไผเบิ่งไผว่าจังใดกะพิจารณาเอาเด้อ สำหรับมื้อนี้กะขอให้ท่านมีโชคมีลาภกันทุกผู้ทุกคน ดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้เฒ่าผู้แก่ <clears throat> อย่าลบหลู่ครูบาอาจารย์ ผู้ใดทำได้ผู้นั้นเจริญ สำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงส่ำนี้ สวัสดี